นี่
นี่นะคะตัวแรก
มาแล้ว โอ้ สวัสดีครับกับ Fishing Country ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่เราจะไป บ่อตกกุ้งเซอร์ไบรส์กันอยู่ที่อำเภอสันกำแพงอันนี้เขาวิ่งมาจากหางดงครับวิ่งตรงมาอย่างเดียวเลย อ่าถนนรอบเมืองเชียงใหม่นะวิ่งไปถนนรอบเมืองเชียงใหม่ บ่อตกกุ้งเซอร์ไบ เชอร์ไบนะเชอร์ไบ มาลองตกกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ สันกำแพงจะไปทางขวานะ แต่ยังบดไปบดถึงไปสันกำแพงแต่ ต้นเปาพัฒนานี่ จากหลุยกันนี่มันเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคไปไปนะ ไปไม่ไป ไปตาม นะครับ จะไปถึงจะไหนจะตก ระวัง นี่ไกด์เราพามา
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทชั่วโมงสามพันสิบสาม
นั่นมีสาวบอกทางด้วยตอนนี้ หน่วยบริการประชาชนนะครับ ตำบลสันกลาง เนี่ยคันนี้ต้องเข้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เข้าไปประมาณสองร้อยเมตรจ้า นั่นไงป้ายสีแดงๆเจอแล้วนะครับตอนนี้ เจอบ่อตกกุ้งแล้ว โอ้
คนเต็มเลยอ่ะ
คนเยอะมาก
ไม่มีที่จอด
อ้าวไม่จอดในนี้
จอดเนี่ย อ้าว
<laughs> เรามาถึงกันแล้ว นี่เลย ฮะ บรรยากาศ บ่อตกกุ้งที่นี่ ในก็จะเป็นร้านอาหารนะครับมีกับข้าวกินด้วย เอาตรงนี้เหรอ
เอาตรงไหนแล้วแต่
ไม่แน่นอนเบอร์สิบเอ็ดนั่นนะมุมเงียบๆนั่นนะ มุมเงียบๆดีกว่า ชั่วโมงละร้อยเดี๋ยวผมหนึ่งคันครับ
ลงหนึ่งคัน
ครับมีเบ็ดให้ด้วย มีกติกาของที่นี่ครับ นู่นเลยครับมุมเลย อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะครับมาตกกุ้งที่นี่ แล้วก็ครั้งแรกเลยที่ที่ได้ตกกุ้ง <laughs> ไม่เคยตกกุ้งนะครับ
ถ้าวันธรรมดาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเอ้ยสามโมงครับ ถึงเที่ยงคืน
วันธรรมดาเปิด
แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
อ๋อ อ๋อ โอเค เรียบร้อยละ ตัดอันเล็กหนึ่งชิ้นเล็กๆ เอาใส่ขอนิดเดียวเนี่ย อันนิดเดียวนิดเดียว
อืม
น้อยน้อย ไม่ต้องใหญ่เออนี่แหละ ตัดให้มันไหลลงคอยอืม ฮะ ปลายนิดนึงเออเก็บปลายก่อนเออนั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นแหละ เออไปเลย ต้องสังเกตกุ้งดีๆนะ อะไรเหรอ มีของกินด้วยนะครับ ลุ้นกันครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ครั้งแรกครับครั้งแรกของเรา นักตกปลาบ้านนอกนี่แหละ นี่พี่เจ้าของร้านนะแนะนำเลยพี่
สวัสดีครับ
จะมาที่นี่มาที่นี่ยังไงพี่อ่า
เชิญนะครับบ่อตกกุ้งเชอร์ใบอยู่ในซอยวัดร้องขุ่นสันกลางนะครับ
ครับ
เข้าซอยป้อมตำรวจสันกลาง สองร้อยเมตรอยู่ขวามือครับ
ที่จอดรถเยอะครับไม่ต้องห่วง
อาหารเครื่องดื่ม
เป็นไง ก็รู้ทางกันแล้วนะครับก็ลองมากันได้ เขาบอกว่ากุ้งลองบ่อสี่กิโล ทุกหนึ่งชั่วโมงครับพี่
ทุกครึ่งชั่วโมงก่อนหนึ่งหนึ่งกิโล
อ่าทุกครึ่งชั่วโมงปล่อยหนึ่งกิโลนะครับ ลุ้นกันต่อ นะขออนุญาตครับ <laughs> ใส่หัวเชื้อนิดหนึ่งได้ <laughs> เพื่อที่เราจะมีกุ้งนะครับไปเผา <laughs> ต้องขออนุญาตก่อนนะครับคือ น้าบอกว่าชิ้นมันใหญ่ไป ชิ้นเล็กที่สุด อ่ะ นี่เลย อ่าเราปิดยี่ห้อนิดหนึ่ง <laughs> อ่าหัวเชื้อหัวเชื้อ แต่ซื้อมาไม่เคยใช้เลยครับ น้าบอกกินเบามาก คอมเมนต์แนะนำก็ได้นะครับ การตกกุ้ง คือครั้งแรกกัน ลากแล้วลากเลย มาแล้วอ่ะ โอ้ เอานะเขาได้แล้วอ่ะ สองตัวแล้วอ่ะ <laughs> ยัง เอาเลยเลยดึงเลยดึงเลยยกเลยยกเลยค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆยกนั่นไงนั่นไงมาแล้วใส่ตะกร้าเลยลงตะกร้าลงตะกร้า นี่ <laughs> เอาแล้วโอ้ เดี๋ยวจับจับลงไว้จับลงไว้จับลงไว้ก่อนควบเออ มาขอออก อ๋อตัวแรกเรามาแล้วหนึ่งแต้ม
นี่นะคะตัวแรก
นางเอกของเราจ้องมากเลยเนี่ย ตั้งใจมาก <laughs> ได้อีกตัวแล้วครับ มันกิน กุ้งมันอยู่ใกล้กับออกซิเจน มาแล้วมาแล้วโอ้ยเอ้ยกล้องกู มาแล้ว โอ้ย จะยกขึ้นแต่มันไม่ขึ้น หลุดครับโอ้ แหมพลาดซะแล้วครับ ว้าวมาครับตัวที่สอง นี โอ้ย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 อย่าไปจิก โอ้ยโอ้ยปุ่นนี่มือ เอ๊ มาแล้วเจอเซียน Fishing Country เข้าไปแล้วอันนี้ สองแต้มเฮ้ยได้สามนะสามแต้ม สามแต้มแล้วตอนนี้ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ อันนี้ตั้งทุนใหม่นะครับตั้งทุนใหม่
เดี๋ยวต้องตัดให้ เป๊ะนะเนี่ย
ตั้งคาเฟ่นะอ๋อต้องตั้งอย่างนั้นเป๊ะ
แสดงว่าเป็นเพราะตัดใหญ่ๆ
ก็เล็กนะผมนะ โอ้ เจ็ดเซี่ยวจริง
ใช่ใช่ค่ะ แต่ถ้ามันจะโดนเหยื่อก็คือว่ามันมันไม่ได้กินมันแค่เกี่ยว ถ้าถ้าถ้ามาเราตัดใหญ่ใช่ไหมกิน
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าเราตัดเล็กอะมันจะกินเข้าปาก อ๋อ
อ๋อ
ฮะครั้งแรกของเราเป็น
<laughs> อ่าลองดูนะครับ
ค่ะ ตัดไปให้แล้วกันเนาะ
โดนหนวด
ถ่ายไว้ปะ
โดนหนวด <laughs> เออไทย โดนหนวดโดนหนวด โดนไฟหนวดนิดเดียว
อ้าว
เขาใช้เหยื่อเล็กๆบอกให้เหยื่อเล็กๆ มือใหม่อย่างเราครับ สี่ตัวแล้วตอนนี้ หลุดไปประมาณสามตัว นี่ครับกุ้งเรา สี่ตัว ต้มยำสี่ตัวแล้วก็เผาครึ่งโลสองชั่วโมงครับ กับตกกุ้งที่นี่ ได้สี่ตัวหลุดไปประมาณว่าสามตัว วัดไม่ติดอีก นะครับ ก็ มาลอง มาลองตกกุ้งกันได้นะครับ มี อาหารเยอะแยะเลย นี่เป็นเมนูอาหารครับ โอ้ราคาก็ไม่แพงนะ ว่าโอเคมาก กุ้งเผานะครับหนึ่งกิโลห้าร้อยครึ่งโลสามร้อยนะครับ มีทั้งแบบกุ้งเป็นและกุ้งน็อกนะครับ ถ้ากุ้งน็อกก็ราคาดาวลงมาอีก อาหารจานเดียวก็มีนะครับ ที่นี่ มาลองแวะชิมกันได้นะครับเดี๋ยวอ่ะรอรอกันนะครับรอกุ้งเผากันนิดนึง น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด นี่ครับ ว้าว แล้วลองชิมก่อนลองชิมก่อน แซ่บ นี่นะครับอือหือ ชิมน้ำหนึ่งครับ อืม แซ่บหลาย อืม นะ
รางวัลก็ได้นะครับหรือว่าเปิดคู่ขี้นะครับบอกผมเลยนะครับยกกุ้งบอกผมเลยนะครับ รับใครตกได้นะครับ
อ๋อ ร้อน อืม อร่อย ขอเต็มคำเต็มคำ กุ้งสดเรา อืมไม่ผิดหวังนะครับกุ้งที่นี่ใหม่สด เด้ง หวาน เนื้อแน่นมาก เพราะว่าเราตกขึ้นมาแล้วก็ สามารถให้เขาทำให้เราได้เลย อย่างต้มยำนะครับ ค่าค่าทำก็เจ็ดสิบบาท ก็ถือว่าโอเคครับ ฝีมือฝีมือ เน้นฝีมือนิดนึง นี่ครับกุ้งที่เราตกได้เต็มเต็ม ใหญ่เต็มคำไซส์ก็น่าจะประมาณ สิบตัวโลสิบห้าตัวโลครับ แม่น้าที่อยู่ละแวกนี้ครับเชียงใหม่หรือต่างจังหวัด ถ้ามีโอกาสแวะมาครับมาได้ครับหมดเกลี้ยงครับเกลี้ยงเกลา
มีใครชอบกุ้งอีกไหมครับ กุ้งตัวนี้นะครับหาครบเก้าไม่ครบนะครับ
มากับครัวฮิมโต้งนะครับแล้วก็ Fishing Country วันนี้ตอนกลางคืนนะครับกลาง
เรามารีวิวกุ้งเผากันนะคะวันนี้ สาวๆกำลังเผากุ้งกันอยู่
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะกลับแล้วเราก็อาจจะไปทักทาย เจ้าของบ่อกัน เจ้าของบ่อที่นี่มีหลายท่านนะครับอันนี้จะเป็นพี่ๆที่ดูแลบ่อที่นี่นะครับ
ครับ
บ่อกุ้ง
ที่พาแปดนะครับมาด้วยกันนะครับ
กุ้งเซอร์ไบ
เชอร์ไบ
เชอร์ไบ
อ่าเชอร์ไบยอดจากไหน
ย่อมาจากไทเบอร์
<laughs>
หยอกหยอก
อ่าถ้าเราจะมาบ่อที่นี่นะครับเพื่อนๆนะนะ ที่อยู่เชียงใหม่หรือต่างจังหวัดนะครับถ้าได้มีโอกาสแวะมาที่นี่มีอาหารซีฟู้ด ถูกไหม
มีมีครบทุกอย่างครับ
ครบทุกอย่าง อ่าครบวงจร
อาหารเครื่องดื่ม พี อาร์ สาวสวยบริการครับผม
อ่า อ่าฮะ อ่ามากันได้แล้วจะมาที่นี่
มาได้ทุกแยกอะนะ แล้วก็มาเจอที่อ่าแยกสันกำแพง ต้นเปา
อ่า
แล้วก็เข้ามาทางสันกลาง
พอขับมาแล้วมาเจอตรงป้อมเลยวะ
ป้อมตำรวจร้อง ร้องขุน
อ่าป้อมตำรวจล่องขุน
ถ้ายังไงก็
อ่า และสามารถเข้าไปติดต่อไอ้ไปดูในเพจ
ได้ครับในเพจอ่าเซอร์ไบละ
ในเพจของ
มีกุ้งอยู่นะครับของพี่บาร์ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับผมเปิดให้นะครับ
บ่อตกกุ้งเชอร์ไบ แล้วก็ยังไงก็ฝากเพจของ Fishing Country
Fishing Country นะครับอ่า
ครับขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนเราในวันนี้ครับผม
ขอบคุณครับนะครับผม
ถ้ายังไงมีโอกาสแล้วก็เชิญใหม่นะครับ
ขอบ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ด้วย มาตรงให้เมื่อกี้
พี่บาแปดครับ
ยังไง
กุ้งพี่นะครับ
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
กุ้งพี่บาแปดนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ
และอย่าลืมมาตกกุ้งกันที่เชียงใหม่มี
กุ้งพี่บาแปดนะครับ
และอย่าลืมกด
บ่อ
Subscribe นะครับ Fishing Country
ขาไม่ครบนะครับหน้าไม่ครบนะครับพี่บาแปดครับ
พร้อมด้วยเอ้ยเขาเขามี
ของพี่บาแปดนะครับพี่บาแปดครับ
สายสัมพันธ์ไปกันทีม
เออมีสายสัมพันธ์ไปกันทีมด้วย
เปิดอะไรดีครับ
ครับผม
ของพี่ไม่ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวดูใต้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเอาลิงก์ไว้ให้นะ
เปิดอะไรดีครับ พี่ห้าร้อยบาทนะครับพี่
ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ลงตามอีกห้าร้อยบาทนะครับ
โอเค